เปเปอร์ เตี้ยค่ะ เตี้ย น้องทู ทักทายหน่อย ลาล่าเลี้ยงน้อง เปเปอร์มาแล้ว ลาล่ามา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอา ลาล่ามาแล้วเปเปอร์มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออ ตามตามตาม อ๋อสบายใจเลย พี่ทูเป็นเก้าอี้เปเปอร์เหรอ เป็นเก้าอี้นะเปเปอร์ต้องชอบนั่งตัก โอ้โห สบายเลยนะเปเปอร์ มาแล้วมาแล้ว เปเปอร์แล้วมาแล้ว ไป เปเปอร์ มาแล้ว พี่เราบ๊ายบายมาส่งถึงนี่เลยบ๊ายบายเปเปอร์ไปกลับบ้านเย้ เปเปอร์หิวข้าวยัง โอ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้เดี๋ยวไปทำข้าวให้ก่อนนะโอเคเปล่า เสร็จแล้วค่ะของเปเปอร์ ร้อน <laughs> มีคนถามนะคะว่ากรงเป็นแบบไหนกรงเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนแรกซื้อเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมานะคะแต่ว่า เราก็เลยเอามาทำเป็นคอกให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตรงนั้นก็จะว่างไปแล้วก็เอาไปติดกับตรงนู้นนะคะ ก็วันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปเปอร์ด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปแบบไหนคอนเทนต์อะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบายกินขนมดีกว่าบ๊ายบาย